สวัสดีค่ะกลับมากับวิดีโอที่สองของกระเป๋าของพิมพ์ในปี สองพันสิบห้า นะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพิมพ์พูดถึงบัลลี่ใบนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็หยิบ Dior ลงมานะคะ ก็จะเป็นใบนี้ให้ดูกันเลยนะคะ คือหลายๆท่านอาจจะชอบตัว Lady Dior อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ แต่สำหรับพิมพ์แล้วเนี่ย Lady Dior มันเป็นกระเป๋าที่สวยมาก แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับ lifestyle พิมพ์มากนะนะคะ เพราะ Lady Dior เนี่ยจะเป็นซิปด้านบนนะ ทีนี้พิมพ์ก็เลยไปเปิดดูนะคะ ปรากฏว่าพอไปเห็นปุ๊บนะ บอกเลยว่าถูกตาต้องใจแล้วก็ถูกโฉลกนะคะ กับเจ้ารุ่น Diorissimo นะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ คือจะเป็นหูแบบเนี้ย คล้ายๆหูเหมือนกับเจ้าตัว Lady นี่แหละนะคะ คือจะเป็นหูแบบแกว่งๆได้แบบเนี้ย แต่ว่าด้านในของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบว่าเป็นแปะแบบนี้ นะ เป็นแปะ แล้วก็ล้วงลงไปได้เลย คือแบบว่ามีทิชชู่ ชีวิตจริงดิฉันมากๆนะคะ มีทิชชู่อยู่ เนี่ยก็คือเปิดอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติจะใส่ของเยอะก็สามารถที่จะปลดแปะด้านข้างแบบนี้ได้ด้วย นี่นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะเป็นกระเป๋าใบแรกที่พิมพ์ซื้อมือสอง อืมนะคะ ซื้อจากใน Instagram จะมีร้านร้านหนึ่งคือจำไม่ได้แล้วเพราะบอกเลยว่าเวลาเปิดอะเปิดเยอะมาก มีร้านที่อยู่ใน Instagram เยอะมากเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปิดเดี๋ยวเลยแล้วก็ปรากฏว่าไปเจอจนได้นะคะ เพราะว่าพอหลังจากที่อยากได้เนี่ย พอไปเช็คราคาที่ช็อปเนี่ย ที่ช็อปตอนนี้เนี่ยนะคะ ปี สองพันสิบห้า เนี่ยขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะคะ ก็คือแบบโอ้โหแบบราคาเหยียบกันกับ Chanel เลยอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ แต่ปรากฏว่าพอไปเจอที่เขาขายเป็นมือสองเนี่ย ก็ยังค่อนข้างใหม่คือตอนวันที่พิมซื้อเขามาเนี่ยนะคะ เขาเพิ่งออกจากช็อปมาได้ประมาณแค่ สี่ห้า เดือน แต่แบบว่าคนที่ซื้อมาเขาไม่อยากได้หรืออะไรก็ไม่รู้อะค่ะ คือสภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยนะคะ ก็ได้มาที่ราคา แปดหมื่น บาท ก็เลยแบบเฮ้ย ก็โอเคนะคะ ก็เป็นใบแรก เพราะฉะนั้นตอนที่ซื้อมาเนี่ยพิมพ์ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้เลยหมายว่าได้มาแค่ตัวกระเป๋าตัวการ์ดนะคะ แล้วก็ถุง อันนี้ แล้วก็ตัว bubble wrap ที่ยัดมาข้างในนะคะ อันนี้คือ original ที่ได้มาจากตอนซื้อเลย ซึ่งพิมพ์ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วไม่ได้สนใจที่จะเก็บกล่องหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็เลยแบบเอามาแล้วก็แบบใช้งานเลยอะไรประมาณนี้ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจากที่เห็นนะคะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกหนังว่าเป็นหนัง Bull Calf Leather นะคะ เป็น Black Bull Calf Leather นะคะ เป็นหนังที่ดูแลง่ายที่สุดนะคะ ตั้งแต่ใช้มาพิมพ์ใช้มาประมาณ หก เดือนแล้ว แล้วใบนี้เป็นใบที่ใบที่ใช้บ่อยที่สุด มันเป็นใบที่แบบว่าพิมรู้สึกว่ามันได้ทุกวันได้ทุกที่ได้ทุกโอกาส มันดูกำลังดี มันไม่ได้ดู dressy เกินไป ต่อให้วันที่ใส่ยีนมันก็ดูโอเคนะคะ แล้วด้วยที่ความที่หนังมันดูแลง่ายมากๆเนี่ย ฝนจะตกฟ้าจะร้องอะไรไปได้หมดนะคะ สะพาย cross แล้วก็วิ่งเลยค่ะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ คือมอเตอร์ไซค์รับจ้างผมคิดว่านี่กระเป๋า กระเป๋าพิมพ์ก็คือกระเป๋าทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเขาเห็นพิมพ์สะพายทุกวันออกจากคอนโดแล้วกลับเข้าคอนโดเนี่ยนะคะ คือแบบ จริงๆค่ะมันสมบุกสมบันมากแล้วก็หูถือเนี่ยนะพิมพ์ถือแบบเอาจริงเอาจังมันก็ไม่ได้แบบว่าเจ๊งหรือถลอกอะไรแต่อย่างใดนะคะสำหรับพิมพ์เนี่ยเป็นไซส์ที่เขาเรียกว่ามินินะคะข้อเสียอย่างหนึ่งของไอ้รุ่นนี้ก็คือว่ามันหนักมากต่อให้มันเป็นมินิเนี่ยนะมันก็หนักทีเดียวค่ะคือเรียกว่าด้วยตัวมันเองเนี่ยตอนนี้คือไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ยนะคะล้นๆแบบนี้เนี่ยนะ interior สีออกม่วงๆเนี่ยนะคือแบบหนักจริงๆนะถึงเวลาแล้วเนี่ยปกตินะคะพิมจะใช้คู่กันกับกระเป๋าตังชาแนลสีดำใบนั้นนะคะแต่ก่อนนี้เนี่ยพิมเคยใช้กระเป๋าตังที่เป็นกระเป๋าตังใบยาวของ Kate Spade สีน้ำเงินทีนี้พอจะเปลี่ยนมาใช้กระเป๋า ที่มันเป็น handbag ที่มันใบเล็กลงเนี่ยค่ะก็ไม่สามารถที่จะทนใช้พวก wallet ที่มันเป็นใบยาวเต็มได้ไงก็เลยซื้อใบเล็กอันนี้มาเพราะว่ามันจะได้แบบสามารถที่จะใส่ในกระเป๋าถือทุกใบได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับอันนี้เนี่ยก็แน่นอนนะคะอย่างที่เห็นคือเป็นสีดำนะคะฮาร์ดแวร์เป็นสีทองแล้วก็มีห้อยตรงนี้ค่ะเป็นคำว่า Dior ห้อยเป็นคำว่า Dior ทีนี้เออหนึ่งอย่างที่พิมอยากจะบอกก็คือว่าเวลาที่คุณซื้อกระเป๋ามือสองอ่ะบางทีถ้าเกิดว่าคุณดูไม่เป็นเลยซึ่งจริงๆแล้วพิมก็ดูไม่เป็นเลยนะใช้ระบบเชื่อใจมากๆเลยนะคะแต่ว่าหลังจากที่พิมซื้อมาแล้วอ่ะพิมถือเขาเข้าไปที่ช็อป Dior เลยค่ะแล้วก็ ให้เขาเจาะสายเพิ่มหนึ่งคือเพราะพิมเองต้องการให้เจาะเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกคือพิมค่อนข้างไม่สูง <laughs> พิมสูงแค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบอย่างเงี้ยกระเป๋าใดๆต่อให้เป็นรุ่นมินิเนี่ยนะคะระยะสายสำหรับพิมเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างยาวมากอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นพิมก็เลยเอาไปที่ช็อปเลยค่ะแล้วก็ให้เขาเจาะให้ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นของเก๊เขาไม่ service คุณนะ <laughs> ซึ่งมันก็ปกติถูกไหมคุณจะขับ Honda ไปให้ service ที่ Toyota มันก็แปลกๆโดยเฉพาะยิ่งขับรถที่แบบว่าประกอบเองไม่ให้เขา service ที่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นของพิมเนี่ยพิมไปให้เขาเจาะรูเพิ่มนะคะเนี่ยคือเจาะเพิ่มสองรูแล้วพิมก็เอามาอยู่ที่รูที่สั้นที่สุดนะคะเพื่อที่เวลาสะพายเนี่ยมันจะได้พอดีกันกับขนาดความสูงของตัวของพิมนะคะสำหรับใบนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพิมพยายามเปิดดูในเว็บของ Dior เนี่ยนะคะตอนนี้ที่เว็บของ Dior เนี่ยจะมีเฉพาะไซส์ที่เป็นไซส์ large นะคะเพราะนี่ตอนนี้คือเปิดอยู่ในดูในเว็บเข้าไปด้วยนะเนี่ยทีนี้อันนี้พอเป็นมินิเนี่ยเดี๋ยวพิมเอานี่ค่ะสายวัดนะคะเอาสายวัดมาวัดให้คุณดูกันเลยสำหรับความกว้างตรงฐานเนี่ยนะคะอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบสามเซนติเมตรนะคะช่วงนี้ ช่วงนี้ยี่สิบสามเซนติเมตรแล้วก็เดี๋ยวนะส่วนสูง ส่วนสูงนะคะตั้งที่บนโต๊ะเลยนะ อยู่ที่สิบหกเซนติเมตรแล้วก็ความกว้างด้านข้างสิบสองก็คือยี่สิบสาม สิบหก สิบสองนะคะเพราะนั้นคือเป็นไซส์ที่กำลังดีน่ารักมากๆใส่กระเป๋าตังค์นะคะได้หนึ่งใบใส่โทรศัพท์ใส่สายชาร์จใส่ลิปสติกใส่กุญแจบ้านกุญแจรถโอ้โหคุณมันกำลังดีมากๆและที่สำคัญนะด้วยความที่มันเป็นแป๊ะแบบนี้ค่ะคุณจะรู้สึกเอ้ยมันเป็นแป๊ะเองอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าเนื่องจากว่าช่วงตรงเนี้ยมันแคบมากค่ะมันทำให้จริงๆแล้วล้วงเองยังยากเลยต้องเปิดแปะทุกครั้งที่หยิบนะคุณถึงจะหยิบได้แล้วพอเปิดปุ๊บเนี่ยมัน เปิดกว้าง คุณก็สามารถจะเอามือลงไปตะลุยได้เลยนะคะ ต่างกันกับ Lady Dior ที่ Lady เนี่ยมันจะเป็นทรงค่อนข้างแข็งๆแบบนี้พอเป็นทรงปุ๊บ มันทำให้เวลาคุณจะรูดซิปแล้วเอามือล้วงไปนะ มือคุณจะโดนซิปขูดตลอดทางนะโดนซิปขูดตลอดทางเลยมันก็ค่อนข้างเจ็บนิดนึงนะคะ <laughs> ก็เลยพิมก็เลยคิดว่าพิมเอาแบบนี้แหละนะสำหรับใบนี้เนี่ยนะคะ สายสามารถถอดได้นะคะ จะมี clasp อยู่ตรงนี้สามารถถอดสายได้นะตรงนี้ก็ถอดได้ ถอดได้ก็คือคุณสามารถจะถืออย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่สายเอาไว้นะคะ แล้วก็สะพายปกติเวลาถือเนี่ยถ้าเกิดว่าพิมไม่เอาไม่อยากให้มันมีสายมันเงี้ยนะพิมก็จะพันอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเป็นกลมๆแบบนี้แล้วพิมก็จะถือแบบนี้นะคะสำหรับระยะการใช้อ่ะมาดูนิดหนึ่งนะคะ ระยะการใช้นะคะ อันนี้ นี่คือเป็นระยะของสายที่พิมเจาะขึ้นมาแล้วอีกสองรูนะคะ ก็คือเอาขึ้นมาอีกประมาณสองนิ้ว ถ้าเกิดสะพายที่ไหล่เนี่ยก็สังเกตว่าจะพอดีช่วงนี้เลยนะคะ สามารถให้จับศอกงอกำลังดีไม่ได้แบบหย่อนเกินไปหรือไม่ได้แบบตึงเกินไปนะคะ ก็ขนาดอย่างนี้ปึ๊บนะอ่าหรือว่าถ้าเกิดจะเป็นถือนะคะ บ่อยครั้งที่พิมถือ เพราะว่ามันหนักพอสักพักสะพายไปไหล่จะเริ่มไม่ไหวนะคะ อันนี้คือเป็นคุณหมอสั่งว่าห้ามใช้กระเป๋าอะไรที่มันหนักมากเกินไปเพราะไหล่พิมไม่ไหวนะก็จะถือแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ระยะกำลังดี เพราะว่าพอยืดแขนสุดแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะยังยาวลงไปตรงก้นของเขาเนี่ยไม่เลยเข่าพิมนะเข่าพิมจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะ เพราะนั้นไม่เกะกะเวลาเดิน แล้วก็ที่สำคัญช่องนี้เนี่ยนะคะ ตรงช่องหูกระเป๋าเนี่ยสำหรับพิมแล้วเนี่ยขนาดได้นะพิมสามารถที่จะสะพายอย่างนี้ได้เช่นกัน คือถืออย่างนี้ได้เลยนะคะ เป็นการผ่อนไหล่บ้าง ผ่อนแขนบ้าง ผ่อนมือบ้างนะคะ คือสามารถที่จะถือสลับกันได้หลายแบบ รวมไปถึงวิธีที่พิมชอบสะพายมากที่สุดก็แน่นอนนะคะ จะต้องเป็นแบบ cross body แน่นอน พอเอาสายขึ้นมาอีกสองรูแล้วเนี่ยนะคะ เจาะเพิ่มเนี่ยนะ อยู่ในระยะที่พอดีสุดๆนะคะสะพายแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ปกติพิมชอบไปวางไว้ตรงก้นด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ดีตรงที่มันเป็นหนังสีดำนี่แหละ จะใส่กางเกงยีนใส่กางเกงอะไรไม่ต้องกลัวดูดสี เพราะยังไงคุณน้องเธอก็ดำอยู่แล้วนะคะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นเนี่ยอย่างนี้ คนอาจจะคิดว่าหุ้ยมันบอบบางต้องแบบดูแลพิเศษอย่างไม่เคยดูแลพิเศษพิมเข้าใจว่าเดินชนเสา บี ที เอส โดนคนเดินชนอะไรมามากมายแล้วด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับตรงก้น มีขาตั้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าประเภทที่แบบสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะคะ <laughs> มีลำแข้ง มีลำแข้งเป็นของตัวเองนะก็ใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นใบลูกรักด้วยเพราะว่าชอบมากที่สุดใช้บ่อยมากที่สุดไปงานอีเวนต์ไหนนะ พอมันเป็นออกสีแบบเสื้อผ้าสีอะไรก็ได้อะเราก็ถือกระเป๋าสีดำมันอะไรเลยมันก็ดูพอดีนะคะเพราะพิมรู้สึกว่ามันเป็นสีที่แบบใช้ได้ทุกวัน แล้วก็สำหรับพิมคือมันเข้ากันกับบุคลิกเรามากเลย พิมอาจจะยังไม่เข้ากันกับสไตล์แบบอะไรที่มันดูหวานเกินไปอะไรเงี้ย อันนี้มันจะดูไม่หวานมากนักนะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ก็ ถ้าซื้อที่เมืองไทยอย่างที่ช็อปอ่ะก็จะแพงนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อกับแบบที่เป็นร้านมือสองเนี้ยค่ะ ก็รอนิดนึงก็อย่างของตอนที่พิมซื้ออะอย่างที่บอกพิมซื้อมาแปดหมื่นใช่ป่ะ หลังจากนั้นพอพิมนั่งดู ไอ จี อะไรเงี้ย ดูไปอีกไปเจออีกร้านหนึ่งหลังจากที่ซื้อมาแล้วประมาณเดือนกว่า เจออีกร้านหนึ่งเจ็ดหมื่น เครียดเลย คือแต่ก็ช่างมันคือบางทีเราไม่รู้หรอกว่าใครจะมาปล่อยตอนไหนที่ราคาไหนอะไรอย่างงี้เนี่ยนะคะ ก็ลองดูแล้วกันค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์บ้างแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นใบหนึ่งที่อยากแนะนำสำหรับคนที่แบบอยากได้กระเป๋าอะไรลักษณะแบบนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเอ้ยมันจะไหวเหรอ มันจะนั่นไหม บอกเลยว่าหนังเขาแบบ อื้อหือ ทนสุดๆค่ะ ทนสุดๆจริงๆนะคะ ใช้มานี่คือสมบุกสมบันมากๆเอาละค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าๆเราจะยังมีกระเป๋าตัง Chanel แล้วก็มี Chanel Boy อีกหนึ่งใบนะคะ ที่จะมาดูกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ